มาครับ
อ่าเจ้าของซ่องว่านเองนะครับเรื่องมันนะ ลองรุ่นนะพี่น้องเอ้ยได้บ่ได้ เจ้าของช่องแสดงเองวันนี้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วจวบเอาเว้ยพี่น้องเอ้ย
เงียบปะ ไป
วาดสิโท
เดี๋ยว
อืม
ไปไปเอาไม้เอาไม้มาเอาไม้มา
เงียบเท่าไหร่
เอาเถอะรุ่นกันครับผม ไม่เอา บาดตากวดหอยอะ
เจ้าของซ่อมจัดการเองเลยพี่น้องเอ้ยมือเนี่ย โอ้ยว่าหลายงานทำที่ออกยากเนี่ย
ไม่
เอามาไหม
เอาเอายัง ถ้าน้ำบ่ ถ้าน้ำขึ้นมันสิเขียวอยู่อันนี้น้ำแห้ง อ่ะ ลาบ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 
งานหาปลาลาบปีใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ปีใหม่เราหาอยู่สู้ตลอดละ <laughs> หาบ่ได้ก็แท้ว่าปลาไปเที่ยวปีใหม่เด้อพี่น้อง ถ้าคนยังไปเที่ยวปีใหม่เนาะปลาก็เที่ยวปีใหม่กันละ
นั่น ส่งมา
โอ้ อ๋องานสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มันเด้เห็น แต่ไม่หยังเนี่ย เต็มปัญญาอยู่ ทิ่มลงคลองอย่างว่าคนนี่ก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ มันสอดปูรถตัวน่ะ มีขี้ หะแนวนั่นพวก
ออกฟอนไปแล้วยังยังง่ายอยู่บ่
เอา
อ๋อมาเลยพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ
จัดไป
จังไรก็พอได้ละไม่ได้ละจังไรก็เลย ไม่ผิดหวังเนาะ ไม่อะ อันแหละ
ชักไป โอ้ยน้ำหน่อยโหด <laughs> เสียงเอวอ่ะ
เจ้าของซ่องลุยเองเลยพี่น้องเอ๋ย
เออ เออ ไม่หลายขนาดรถ หัดขึ้นมาตัวนึงละ ขยับลงขยับลง ตุบตับตุบตับ
เงียบสนิททิศน้ำลงโอ้โหตัวนั้นตัวใหญ่ล่ะ
เอา ไปเลย เนี่ย โอ้ย
เดี๋ยว
แห้งเป้ง
เอ๊ะเร็วเร็วอ่ะ
ตัวมึงเหงาพี่บังเออ ไอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้พี่น้องเอ้ยได้หลานเลย
มึงอย่าว่า มึงอย่าว่ามึงอย่าว่า เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน
พี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเขาเขา เอาไปเสเบิดมันออกอีกบ่ไหลลงมา ฮะ
นะ จับเครื่องยองเครื่องยองเลย
เอา ไป โอ้
มันแหละพี่น้องเอ้ยได้ลาบอยู่แล้วล่ะ
โหจังเยอะ โอ้ไหลอะ
งานโอ้จะตัวใหญ่เดียวล่ะ
ฮะ
โอ้จะตัวใหญ่เดียว ได้ได้หน่อยตัวใหญ่
เนี่ย
โอ้ล่ะจะบอก ชิกเอิ่มทั้งนั้น
เยอะ คุณนะครับผม
อืม
โอ้ย
เชื่อเชื่อตัวนึงพี่น้องเลยเชื่อ
คุณนะ สุดยอดครับ
ไม่ผิดหวัง
เฮ้ย
ได้หน่อย
ทำเป็นเล่นไป
แต่ตัวใหญ่
เอาไปละสองไม่เอาตัวเล็กไปพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แกะก่อนครับ